บ้านก็เอาซาเล้งมาซื้อแล้วทำไมเหรอขายไม่ได้ในหมู่บ้าน คือกล้วยตำค่ะกล้วยตำโดยตรงนะคะ
สดมาก อันนี้อะไรอ่ะข้าวเหนียว
ค่ะ ดองเองค่ะดองน้ำปลานี่ดูนี่
มาค่ะ
นี่ค่ะ
อื ม
ลองดู
อืม
เอาอ้ำเลยอ้ำสุดแซ่บ
ป้าลุ้น
ไงนั่นไงนี่
อืม มาค่ะทุกคนอะไรไม่ขายมาขายหน้าบ้านไม่รู้
ไก่ย่างปลาดุกย่าง
โอ้นี่ปลาดุก
ย่างมีจ้ามีย่างจนแห้งแล้วหนูเอ้ยเนี่ยร้อนๆแห้งๆเนี่ย
ส้มตำ
ร้อนๆเลยว่ะ มีตำอะไรบ้าง
แห้ง
อืม
นะ
แห้งหมดแล้วลูกแห้งหมดแล้วเนี่ยร้อนเลยหึงเลย
ปลาดุก
มีตำอะไรบ้างขอเปิดได้ไหมคะ
ตำ ได้ค่ะตำกล้วยซุปหน่อไม้ตำป่า
อืม
อุ้ยเอาตำกล้วย
ตำกล้วยกินเผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
อุ้ยน่ารักจังกินตำกล้วยเป็นด้วย
ได้ค่ะคนอีสานได้นี่
เอาเดี๋ยวคนจังหวัดไหน
อุบลค่ะ
โอ้ยป้าโคราชเด้อ
อืม อ๋อปากโคราช
ใกล้ๆกันใกล้
แม่
ทางผ่านป้าเด้อหนูอะ
อันนี้คือใส่มะยมหรือว่าใส่
มะยมค่ะ
โอ้ใส่มะยม original เลยค่ะทุกคนไปค่ะตามค่ะ
เผ็ดนะคะ
เผ็ดได้ค่ะ
อุ้ย
ๆก็มีไข่เค็มด้วยนะใช่ไหม
ตำไทยไข่เค็มก็มีค่ะ
อืม
อืม
ซื้อบ้านที่นี่นะคะ
ค่ะ
โอ้ยขอให้เจริญเจริญนะลูกให้ร่ำให้รวยนะ
เพิ่งย้ายมาอยู่ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าบ้านลูก
โอ้ ยขอบคุณค่ะ
จ้า จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทั้งหมดเลยนะ
นี่แหละจับป้าเนี่ย
โอ้ยขนลุกเลยเนี่ย
จะถ่ายคลิปนะขอถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปทำไมอ่ะ
อ้าวนั่นแหละ ลงเพจ
ลงเพจทำไมอ่ะหนูกินอะไรลงเพจอ่ะ
กินตำกล้วยป้านี่แหละ
เดี๋ยวเวลาตักนะเดี๋ยวจะให้อร่อยเลย
ขอแบบแซ่บๆนะ
ไม่ต้องกลัว
อุ้ยเอาปลาดุกด้วยดีกว่า
ฝีมือชั้นนี้แล้วก็30 ปีแล้วลูกขาย
เออ ขายมาทั้งปีขายไปขายตรงไหนเนี่ย
ปลาร้าต้องหอม
ที่เนี่ย
แถวนี้
อ้าวเปิดดูได้เลยคนค่ะ
แพ็คดู
ไหนคะ อ
ป๊าดปลาแดกื
ม
โลละ 85 นะคะ
ปลาแดกที่เป็นแซ่บ
อื
โลละ85ค่ะ
ม
มีทุกอย่าง
อืมปลาร้าหอม
หอมไหม
อืม
เหมือนแถวบ้านเราเนาะ
นั่น
อืม
เห็นไหมล่ะป้าบอกแล้ว
ป้าภูมิใจนำเสนอมาก
ป้าภูมิใจมาก ขอให้มีแต่สิ่งดีๆกันเลยอยู่บ้านนี้หนูรู้ไหมคะว่าป้าอยู่ไหนตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
พรเทพ9ค่ะ
อ๋อพรเทพ9หนูก็ย้ายมาจากพรเทพ7
ลูกเขาซื้อนะคะไม่ใช่ป้า
อืม
ไม่มีปัญญาหรอกค่ะ
ว่าไป อยู่กับลูกก็ดีแล้วอบอุ่น
ป้ามีแต่ลูกค้าประจำนะคะเนี่ยลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยที่ขายเนี่ยที่ไปน่ะ
ร้อนไหม อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีก่อสร้างแล้วเขาจะให้มาขายไหมเนี่ย
เขาไม่ให้เข้าสิ
อืม
ไม่ให้เข้าเลยเนี่ยลูกค้าป้าเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยฝั่งนู้นโอ้โหป้าเข้าไปเป็นพันเลยนะหนู
อืมอืม
ป้าไม่ต้องไปขายที่ไหนเลยเนี่ยได้เป็นพันเลยลูกค้าป้า
เขา ให้เข้าอยู่ใช่ไหม
เขาไม่ให้เข้าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพันเลยเขาไม่ให้เข้า
อืมเพราะว่าบาง คนเขาก็นั่นแหละ
เขากลัวเนาะ
มันเป็นกฎของเขา
ใช่ใช่ที่ไหนเขาหมู่บ้านป้าเขาก็ไม่ให้เข้า
ใช่ไหม
ก็ป้าก็ทะเลาะกับตาออดอยู่ ทะเลาะกับเจ้าของโรงการเขาไม่รู้ไงว่าป้า
เสียออดเหรอ
เขาไม่รู้ว่าป้า มาซื้อบ้าน เอาซาเล้งมาซื้อไง
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อืมอืม
ป้าด่าให้เลย ป้าบอกต้องซื้อบ้านก็เอาซาเล้งมาซื้อแล้วทำไมเหรอขายไม่ได้ในหมู่บ้าน
โอ้เหรอ
ครับครับได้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 
คนรวยนะเนี่ย
ใครคะ
คนรวยนะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่
เอาซาเล้งมาซื้อบ้าน
หาเช้ากินค่ำค่ะ ลูกแย่งปากแย่งท้องส่งบ้านลูก
อ๋อ
ทำงานอยู่คลัง CPO ลูก
อ๋อใกล้ๆใช่ไหม
จ้ะ แล้วก็ทำส่งเขาส่งบ้าน
อืม อืมอืมดีแล้วค่ะ
อ้าวดูกล้วยหน่อยค่ะดูกล้วยหน่อยนี่นะคะคือกล้วยตำค่ะกล้วยตำโดยตรงนะคะ
อืมสดมาก อืม
เขาเรียกว่ากล้วยอะไรคะ
ตานีไหม
กล้วยตานีค่ะตำโดยตรงนะคะ
กล้วยตานีอ๋อ
จะเอากล้วยอื่นตำไม่ได้นะ
อืม
ต้องใช้กล้วยนี้โดยตรงค่ะ
ต้องกล้วยตานีใช่ไหม
ค่ะต้องช่วยตานี
อือหือ
เดี๋ยวปรุงรสชาติเดี๋ยวก็อร่อยแล้ว
กินแล้วต้องจาม
ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะข้าวเหนียวอ๋อต้องจก
ข้าวเหนียวค่ะลูก
ต้องจกก่อน
ตามด้วยปลาร้านะคะ
อืม
ปลาร้าหอมๆนะคะ นี่เลย
อืม
โอ้เอาแบบตอนแน่
นี่เลยเอาตอนนี้อ้าวได้
แต่ว่าไม่เอาใหญ่นะเสียดาย เอาแบบตอนน้อยๆ
ได้เลย
อืม
อันนี้มะนาวคั้นนะคะมะนาวไอ้ซื้อเหลืองๆมาคั้นเพราะว่าเขียวๆซื้อไม่ไหวค่ะมันแพง
ค่ะ
อืม
อ๋อแบบว่าที่มัน
ซื้อเหลืองๆเหลืองๆอะค่ะถูกหน่อย
เหลืองๆเนาะอืม
มันถูกหน่อยลูกเราก็มาคั้นน้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันไม่แตกต้องใช้น้ำตาลเชื่อม
น้ำตาล อ๋อ อ๋อ
เพราะลูกค้าป้ามาทีเรียงตัวกันมาเลย
อ่าอ่ามันทำไม่ทันเนาะ
ทำไม่ทันลูกเมื่อก่อนใช้อย่างนั้น ต่อไปก็ปูค่ะดองเอง
นี่
ไหน
ซื้อปูสดมาดองเองค่ะดองน้ำปลานี่ดูนี่ น่ากินไหมน่ากินไหม น่ากินไหม
หรือป้าทำเสียงมุงมิ้งน่ารักตะมุตะมิ
เออ คือว่าเราจะเป็นเจ้าของเพจอ่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะไม่ต้องทำงานเลยเนี่ยป้านำเสนอให้หมดเลย
ป้าเป็นงานแล้วตอนนี้
เออ
เอ้ยดูแล้วจะรู้ว่าอร่อยมากเลยนี่ดูน่าทานไหมคะ
อืม
น่าทานมาก
แซ่บแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ทำไรแตก
มาค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
อร่อยสุดเลิศเลยค่ะไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ หากินได้ไม่ยากค่ะ
อืม
นี่เสร็จแล้วค่ะ
ใส่ช้อน
นี่คือนู่นค่ะข้างบน
ตำกล้วย
ตำกล้วย
อ่ะ วันนี้ร้อนนะเนี่ย
นี่ ร้อนไหมคะ
อืมนี่
ลองดู
อื ม
เอาอ้ำเลยอ้ำสุดแซ่บ
อืม
ป้าลุ้น
โอ้แซ่บไหมคะโอ้นั่นไงนั่นไงนี่
อืม
ตามด้วยผักนะคะ
อ่า
รับอะไรอีกคะ
เอาปลาดุกค่ะข้าวเหนียว10 บาท
ค่ะ
อืม
หนึ่ง ไก่ไม่เอาหรอกคะแห้งๆนะคะไก่
อันนี้เสียงป้าพูดไหมเนี่ย
ไหนคะ
เสียงที่พูด
ใช่ค่ะ
อ๋อเสียงป้าพูดเองนี่
เสียงค่ะ
เสียมุมไหมมุมไหม
เสียงเองค่ะ
อืม
แม่ค้าจะติดตลกหน่อยนะคะเพราะลูกค้าชอบสั่งแบบตลกตลกค่ะ
อืม
ป้า ก๋วยเตี๋ยวไม่เอาเส้นบอก
อืม
อืม
ไว้วันหลังนะมึงค่อยกิน
อืม
ข้าวเหนียวหนึ่ง
อืม อุ้ยใส่มะยมรสนะ มันเปรี้ยวอืม
ต้องใส่มะยมค่ะต้องใส่มะยม
โอ๊ย
ต้องไอด้วย
โอ้อายจัง
ใช่เลยค่ะใช่เลยลูก ใช่เลย
อืม กินตำกล้วยต้องอายนะคือ
ข้าวเหนียวจะเหลืองหน่อยโทษค่ะเอาข้าวเหนียวเก่านะคะ
อื้อหือ
ข้าวเหนียวอุ่นใช่ไหมป้า
ไม่ใช่ข้าวเหนียวอุ่นค่ะข้าวเหนียวใหม่แต่เป็นข้าวเหนียวเก่าค่ะข้าวเหนียวแบบ
อ๋อ
ข้าวเหนียวปีที่แล้ว
อ๋อเป็นข้าวเก่าเออเป็นข้าวเก่า
เป็นข้าวเก่าแต่ข้าวเหนียวใหม่ไม่ใช่ข้าวเหนียวอุ่นค่ะ
อืมอืม อืม ข้าวปีเก่าเขาเอ่ยอืม
เออ
เป็นข้าวปีเก่า
เดี๋ยวกินเดี๋ยวก็รู้ค่ะ
อืมอืม
โอ้โห
ข้าวอุ่นป้าไม่ขายไม่เอาเลย
อืม
เท่านี้ใช่ไหมคะ100พอดีค่ะ
100 นะคะไปเอาตังค์ก่อนเดี๋ยวว่ารับโอนไหม
ค่ะ ไม่โอนค่ะ
โอนไปเอาตังค์
ป้าไม่เป็นไรเลย
โอเคค่ะ
โอเค มันจะไออ่ะ อืมอืม แถวบ้านเขาบอกว่าถ้ากินตำกล้วยไม่ไอเขาเรียกว่าเป็นปอบ ไอตลอดเลย อร่อยนะถ้าเกิดว่าใครไม่เคยกินเนาะต้องลอง แล้วก็ใครที่สงสัยว่า ตำกล้วยเขาเอากล้วยอะไรตำเขาเอากล้วยตานีตำนะคะ เขาจะมีนี่เนาะมะเขือคืนเนาะ
ใช่มะเขือเหลืองมะยม
มะยม มะยมก็ตำเหมือน ตำมะม่วงเนาะตำเหมือนตำมะม่วงมันจะออกเปรี้ยวๆรสเปรี้ยวเพราะว่ามันมีมะยมโอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะ
ใช่
บุ๋มไปรีวิวที่ไหนร้านไหนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะไปแล้วค่ะ